เรามาไกลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแบบได้เจอกับพวกเขา เจอกับเมสซี่ในสนามเป็นครั้งที่สองกับเนเจอกับเนย์มาร์ในสนามเป็นครั้งที่สองซึ่ง
ครับ อืม
โอ้โหมันก็คงเป็นแรงบันดาลใจนะเวลาผมได้ลงเล่นเราก็คอยแบบเล่นฟุตบอลไปด้วยแล้วคอยมองเขาไปด้วยอ่ะคือเจเป็นคนที่ชอบเจอนักฟุตบอลที่เก่ง
เจก็อายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใกล้ๆประมาณนี้ ช่วยปลุกไฟกลับมายังไงบ้าง ทั้งๆที่โอเคตอนนี้เราอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่อย่างฟรอนทาเล่ด้วย แล้วพอยิ่งมาเห็นนักเตะระดับโลกเข้าไปอีก ในวัยนี้ เป็นไงบ้างครับ ปลุกไฟยังไงบ้างในตัวเอง ทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็น คิงคัพ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่า หรือว่าใน อ่า มิตซูบิชิ อิเล็กทริกคัพ ด้วย
ก็ แน่นอนว่าผมก็ยังไม่ได้รับปากกับใครว่าจะเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็อาจจะมีตัดสินใจกับตัวเองว่า